การรักชาติคือการแสดงความรัก ความภักดี และความภาคภูมิใจในประเทศชาติบ้านเมือง ผ่านการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เช่น การปฏิบัติตามกฎหมาย การอนุรักษ์วัฒนธรรม การพัฒนาตนเองและประเทศ การปกป้องผลประโยชน์ชาติ การมีส่วนร่วมในสังคม และการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยมีเป้าหมายเพื่อความเจริญก้าวหน้า และความมั่นคงของประเทศ องค์ประกอบสำคัญของการรักชาติ ความจงรักภักดีต่อสถาบันหลัก เคารพและเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ การเคารพกฎหมาย ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบของบ้านเมืองอย่างเคร่งครัด การรักษาวัฒนธรรมและภาษาไทย ภูมิใจและใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง อนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม และส่งเสริมอัตลักษณ์ไทย การพัฒนาตนเอง ใฝ่เรียนรู้ พัฒนาความรู้ความสามารถ และทำงานเพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้ประเทศ การมีส่วนร่วมและสามัคคี สร้างความปรองดอง ร่วมมือพัฒนาชุมชน และเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม การเป็นพลเมืองดี มีจิตสำนึกต่อหน้าที่ ซื่อสัตย์ มีวินัย และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน การปกป้องผลประโยชน์ชาติ หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ และผลประโยชน์ของประเทศ การแสดงออกที่เห็นได้ชัด ยืนตรงร้องเพลงชาติไทยอย่างสงบและเข้าใจความหมาย ใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องเหมาะสม ทั้งการพูด อ่าน เขียน สนับสนุนสินค้าและวัฒนธรรมไทย มีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม การรักชาติไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึก แต่เป็นการแสดงออกผ่านการกระทำที่เป็นรูปธรรม และเป็นประโยชน์ต่อความผาสุกของประเทศชาติโดยรวม